สบายดีทุกคนวันนี้มาอยู่กับส้มตีน่าสาราวนาวันนี้ดีน่าซีม,มิทคิป Q&A เนาะซิมาตอบคำถามทุกคนเนาะที่ทุกคนถามมาซิมาเริ่มกันเลยเนาะคำถามที่หนึ่งเขาถามมาว่าตีน่าอายุจกปีคือตีน่าอายุสิบเจ็ดปีเนะาะคนว่าฮอดเดือนสวิตนิกาได้สิบแปด คำถามที่สองตีน่าเข้าห้องใดมอใดคือตีน่าเข้าห้องมอเจ็ดเนาะมอเจ็ดปีนี้แหละคำถามที่สามตีน่าเฮียนยุงเฮียนใดตีน่าเฮียนยุงเฮียนมอสโสอักเบือกแล้วก็ตีน่ายูบานใดตีน่ายูบ้านพักเบือกคำถามที่เท่าไหร่แล้วลนี่คำ,คำถามที่เท่าไหร่แหละอืบรรลับแล้วเนาะเลกาถามมาว่า ตีน่ายู่เมืองใดแขวงใดเนาะเมืองบริคันแขวงบริคามไซแล้วก็ถามมามีคนถามมาว่าตีน่ามักคนแบบไดก็คือแบบใดก็ได้เบิดเนาะเพียงแต่ตว่าม่วนแล้วก็ให้เกียรติแล้วก็แบบฮักครอบครัวของตีน่าเนาะบแมนว่าลุมตีน่าหักตีน่าคนเดียวนะเพราะว่าม,มักคนแบบมีหละ บ่ต้องโลดเรต้องรวยหลายคันลอเลยยานมีคนญาติแล้วก็มีคนถามมาว่าตีน่าไปโองเรียนแนวใดตีน่าย่างไปเนาะเพราะว่ารงเรียนอยู่ไกลกับเหือนเนาะแล้วก็อีกคําถามหนึ่งเนาะก็จะถามมาว่าทีน่ากินอย่างคืองามเท้คือหน้าฮักเท้ กินขา้าวกำยังมามสิกินขา้าวกำยังเนอะกะกินข้าวเหนียวเนาะกินข้าวธรรมดาคือทุกคนนั่นแหละกะเซมี่งามเนาะบี่ได้งามเนาะเห็นตัวจริงสิฮูเองแล้วก็แล้วก็กมีคนถามมาอีกว่าสเปีกของตีน่าแนวใดกะคือคำถามที่ว่ามักพู้ชายแบบใดแอนเลยเนาะ ก็คือต๊ะไปแล้วก็คล้ายๆแบบนั้นแหละกะสามีเนาะคือเขากระถามมาหลายเนาะเตะกระบุจือเนาะกะจือเตะจืดเตะสามีเนาะกะต๊ะสามีจือสามีกะต๊ะสามีเนาะกะซีสั่นสามีเราลองคิดคูลงอย่างไรคิดคำถามแป๊บหนึ่ง <ś led> มันหลายเนี่ยคำถามเขาถาม <ś led> กับว่าทำนี่แหละกับทีตอบตจะทำนี่ละเนาะจืีนทำนี่กับตอบซทำนี่เนาะยังยังแต่ก็ยังมีอันอีกคำถามหนึ่งกับเจ้าถามมาว่าทีน้ายมีแฟนแล้วอวะ ใครเป็นแฟนติน่าติน่ามีแฟนแล้ววะคือคันยักษ์หูให้ไปเบือ้องยูเฟซบุ๊กเนาะ <c oughs> นก็สิว่ะไ้ปิดบังอีอย่างเนาะก็โตอบตามความจริงเนาะก็ให้เบิ้งเนาะอยูเฟซติน่าเดอ้อก็สิวเองเนาะว่ามีหรือบม่มีคันยังให้คลิปอย่างกะคอมเมนต์บอกเนาะสิไปอ่านทุกคอมเมนต์เลยสิไปตอบทุกคอมเมนต์เลย และการอย่าลืมไปติดตามซองทีมงานบานนานเนาะที่มีคลิปคลิปค่าใกล้เนาะค่าใกล้ให้เอฟซีกินทีเมีตตามสัญญาเนาะเพราะว่าได้ท้ากับทุกคนไว้แล้วถ้าคลิปถ้าคลิปที่ที่น่านึงเข้านะที่น่าได้คันไผ่เบิ้งก็คือซีฮูเนาะว่าที่น่าได้ท้าทุกคนไว้ว่าถ้ามีคนเบิ้งหอดหนึ่งแสนเนาะหนึ่งแสนวิวคือตอนนี้มันได้สามแสนแล้วเนาะสามแสนคนเบิ้งเนาะ สีเฮดตามสัญญาค่าไก่ตตัไก่ง่ายเลยค่าไก่ให้ทุกคนกินเนาะคันว่าไฟที่เป็นเอฟซีก็อยากินกะมาได้เนาะมือวันศุกร์เนาะมืออื่นเนาะอย่าลืมไปติดตามเดอ้อสองทีมงานบรรณาแต่บูมูว่าสิปล่อยไวหรือซะบางเทื่ยวก็ชีป้อยวันเสาร์บางเทื่ยก็ชีป่อยวันาวาอาทิตย์เนาะคลิปค่าไก่้กันอืมแล้วก็มีคนถามมาว่า ตีน้าสิเปิดโองเฮียนที่หน้าไปสิไปโองเฮียนมือใดสิเข้าเฮียนมือใดก็คือทิศนี้ก็เปิดแล้วแต่บบหันได้ไปเนาะสิไปวันจันทร์เนาะวันจันทร์ทิศสีฮอดน,นี่เนาะอ๋อตัวนี้อเนาะออกเลยนอนสิไปวันจันทร์ก็สิท้ายคลิปมาให้เบิ่งเนาะก,กะท่าเบิ่งเนาะติดตามเบิ่งเนาะกะสิขอปิดคลิปไว้สามีเนาะคลิปนี้กะ สั้นๆเนาะกสิบหลายห้าหกนาทีเจ็ดนาทีประมาณนี้แหละอย่าลืมไปติดตาม s o งมูต Tina d i ร e r ซื้อตัวเล็กเนาะเดี๋ยวซีขึ้นไว้ให้นี่เนะาะอย่าลืมไปติดตามเราฮ็ดคลิปเกี่ยวครับเกี่ยวกับเพลงเนาะคือเรากะหากะหากะเฮ็ดเนาะเรากะฮองเพลง่วนยู่เนาะเราฮ็ดเกี้ยวกับเพลงแร็ปเนาะอย่าลืมไปติดตามเรา Dider เป็นกำลังใจให้เราแน่ <c ười> คือเราก็เป็นมู่กับตีน้าเนาะ เชิญวัาสนิทกะบุปูปานไรค่นว่านะหู้จักกะหู้จักเนาะเคยเห็นหน้าเดี๋ยวแล้วเนาะแล้วก็เป็นคนดีอยู่ก็อย่ลืมไปติดตามแล้วเนี่ยแ่ขอปิดคลิปไว้ท้ามีปิดคลิปไว้ซ้ำนี้ <c oughs> อย่าลืมกดไลค์กดเซกกดติดตามกดกระดิ่งให้ผมคัน,นึงอยากเบิ่งคลิปนะฮะ บู้ติดตามบู้เห็์คลิปให้เบื้องได้ไผรที่อยากเห,เห็นคลิปอย่างกะม,มีคนคอมเมนต์บอกว่าให้ถ่ายธรรมศาสตร์นาองิวธรรม,มาศาสตร์เกี่ยวกับทุ่งนาไม่อย่าให้เบืเ้องแน่กะเอาไว้เวลาว่างเนาะสิไปถ่าย,ายมาให้เบื้องสิไปอ่านทุกคอมเมนต์เนาะอย่าลืมคอมเมนต์เด้อมักอ่านคอมเมนต์อยากอ่านคอมเมนต์แฮงอย่าลืมไปติดตาม ทุกคนตรงๆแบบนี้แล้วเนอะโบม,มกักรอตัวเองอย่าลืมนจจงไดนก็อย่าลืมไ,ไมปติดตามอย่าลืมกดไลค์วันนี้คันว่าโบยุทธนี่ก็คือสิบริพิตปเนอะฮักทุกคนฮักเอฟซี